แกก็ไปแล้วนะครับ อยากนะครับ ต้องบอกเลยว่า ใครให้เขาทำอะไรเขาก็ทำนะครับ เป็นคนหัวอ่อน ไม่ได้มีความก้าวร้าวไม่ไม่ได้มีความแข็งกระด้างนะครับ แล้วถามว่า พี่นรินทร์เนี่ยต้องกลัวใครมาทำอะไรหรือเปล่านะครับ ผมบอกเลยไม่ต้องกลัวนะครับ ใครจะทำอะไรพี่นรินทร์นี่ไม่ยากเลยนะ เดินจูงแขนแกไปแกก็ไปแล้วนะครับ อยากให้แกไปไหนแกไปหมดอะนะครับ พี่นรินทร์เนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่คนหัวแข็งนะครับ ไม่ใช่คนก้าวร้าว แล้วก็พูดง่าย บอกให้ทำอะไรแกก็ทำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนเนี้ย ก็เลย ผมก็เลยเข้าไปช่วยนะฮะ ต้องบอกกันตามตรงเนาะ นะฮะ อืม ก็คุยไปด้วย ตอบไลน์ไปด้วยนะครับ เพราะว่า เพราะว่าก็ต้องทำงานไปด้วยแหละเนาะ เดี๋ยวเผื่อใครมีเรื่องสำคัญเข้ามานะครับ อืม <coughs> เป็นไงบ้างช่วงเนี้ย ผมไม่รู้ว่าใครอยู่ต่างประเทศบ้างนะครับ คุณโรสสวัสดีครับ แต่ว่าประเทศไทยนี่ก็มี ฝนตกกันตลอด ไม่แน่ใจนะว่าพายุเข้าหรือเปล่า ไม่ได้ตามเรื่อง เอ่อ พยากรณ์อากาศนะครับ แต่ว่าก็มีฝนกันตลอดเนี่ย นี่ก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มครึ้มฝนนะครับ อืม <coughs> ใครมีอะไรถามก็ถามมาได้นะฮะ มี มีคนมีคนถามมา เออ ไม่ไม่จะบอกชื่อดีไหมเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวบางคนอยากให้บอก บางคนก็ไม่อยากให้บอก ก็เอาเป็นว่าไม่บอกก่อนดีกว่านะครับ มีคนถามมาเนี่ย เอาผมตอบคำถาม เอฟ ซี ก่อนแล้วกัน บอกช่วงเปลี่ยนทนาย นะครับ ทนายตั้มเนี่ยสั่งให้ผม ไลน์ไปขอร้องป้าแตนให้แต่งทนายใหม่ไวๆจริงไหม เออ มีคำถามมาอย่างนี้ ผมขอตอบนะว่า มันไปเร่งเขาไม่ได้นะครับ การไปเร่งทนายเนี่ยมันไม่ได้หรอกนะ คือถามใจเนี่ยตอนที่เปลี่ยนทนายเนี่ย เมื่อเปลี่ยนทนายตัดสินใจเปลี่ยนทนายแล้วเนี่ย มันก็อยากให้เรื่องจบไวๆนะครับ มันก็อยากให้ไว แต่ทางฝั่งลุงพลป้าแตนเนี่ยเขาก็ต้องหาทนายใหม่ นะครับ บอกปุ๊บปั๊บบอกวันนี้พรุ่งนี้เอาทนายใหม่มาเลยเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับเขาก็ต้องหาทนายที่เขาไว้ใจเชื่อถือได้นะครับ เออมาเป็นทนายให้เขา แล้วทนายเนี่ยเขาก็ต้องตอบรับด้วยว่าโอเคผมยินยอมเป็นทนายให้นะ เพราะว่าถ้าลุงพลป้าแตนจะเอาแต่เขาไม่ตอบรับเนี่ยมันก็ไม่ได้ นะครับ ในช่วงนั้น ก็มีทนายอนันต์ชัยใช่ไหมที่เป็นกระแสอยู่นะครับในช่วงนั้นที่ ลุงพลติดต่อไปนะครับ แล้วปรากฏว่าทนายอนันต์ชัยเขา เขาไม่สะดวกรับ เอ <laughs> อนั่นแหละช่วงนั้นอ่ะจำได้ไหมก็คงจะจำได้กันนะครับ เออทีเนี้ย ใครจะมาสั่งผมให้ไปเร่งป้าแตนเนี่ยมันคงไม่ได้หรอกนะครับ เออ ใครใช้คำว่าสั่งเนี่ยมันก็ไม่ใช่ละนะครับมันคงสั่งกันไม่ได้หรอกเต็มที่ก็คุยให้พี่ช่วยเร่งหน่อย แล้ว ผมจะไปเร่งอะไรผมก็คงไม่เร่งหรอกนะครับเราก็ดูสถานการณ์ดูจาก YouTube ก็รู้แล้วเขายังไม่มีทนายนะครับ รอกว่าจะรอทนายอนันต์ชัยตอบกลับมาก็ กี่วันกี่อาทิตย์แล้วอะนะครับนั่นก็หนึ่งละ แล้วก็ ขยับไปหาทนายคนอื่นอีกนะครับเราก็ดูอยู่ไม่ใช่ไม่ดูนะครับแต่ถามว่าจะไปเร่งเขาเนี่ยมันก็เร่งไม่ได้นะฮะ เขาก็ต้องรู้อะนะครับว่าทนายตั้มไม่ทำให้แล้วขืนเอาทนายตั้มไปอีกเดี๋ยวคดีเอาคนที่ไม่อยากทำให้มา แล้วเอาไปแล้วถ้าเรายังไม่หาทนายใหม่ได้เนี่ยนะครับเดี๋ยวไปขึ้นศาลคดีก็อาจจะเละเปล่า ทนายตั้มมาถึงไม่สมมุตินะสมมุติเออมาถึงเขาถอนตัวแล้วเนี่ยเรายังไม่ตั้งทนายใหม่เนี่ย มาถึงศาลเขาก็ไม่อ่านไม่อะไรแล้วไม่สนใจแล้วนะครับมาก็มาเฉยๆเออมาคุยอะไรก็ว่ากันไปสมมตินะมันก็อาจจะมีคนอย่างนี้แต่ว่า อย่างเคสนี่มันไปไม่ถึงช่วงนั้นนะครับเราก็เลยไม่รู้ว่ายังไงอืม นั่นแหละ นะครับเขาก็ไม่อยากให้ทนายเก่ามาทำแล้วเพราะว่าเดี๋ยวคดีเละเขาก็อยากให้ทนายใหม่มาดูแล้วก็มาวางรูปคดีว่ามันจะไปทางไหนอะไรยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้การเร่งเนี่ยไม่ได้หรอกนะไปเร่งไม่ได้หรอก เขาก็ต้องมีเวลาหาทนายนะครับอันนี้ประเด็นแรกนะที่เขาถามมานะครับประเด็นต่อไปเนี่ย ตั้งทนายคนใหม่เข้ามาเนี่ย ตั้งมาแค่ จำเลยที่หนึ่งคนเดียวจริงหรือเปล่าคือจำเลยที่สองไม่ตั้ง นะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยผมก็เช็คที่ศาลนะครับ ก็ทราบมาว่ามีการ แต่งตั้ง ทนาย จำเลยที่หนึ่งมาเพียงคนเดียวนะครับตอนที่เปลี่ยนทนายนะ เออก็ตั้งจำเลยที่หนึ่งมาเพียงคนเดียว <laughs> จำเลยที่สองก็ไม่ตั้งก็ไม่เข้าใจว่าทำไม นะครับถามลุงพลป้าแตนเนี่ยแกไม่รู้เรื่องหรอกนะอันนี้เราไม่โทษไม่ไม่ไปว่าเขาไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่า ลุงพลป้าแตนคง ไม่มีความสามารถที่จะไปแต่งทนายอะไรยื่นเอกสารเอกสารอะไรได้ขนาดนั้นน่ะนะครับก็คงเป็น หน้าที่ของทนายเขา อืม พอเป็นหน้าที่ของทนายเขาเนี่ย เมื่อ เขา ยังไม่ตั้ง นะครับก็คือยังไม่ตั้งก็ทำอะไรไม่ได้ นะครับพอไม่ตั้งปุ๊บเนี่ย อืม ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เลยต้องไปนะครับ วันที่เปลี่ยนทนายอ่ะนะครับ นั่งเครื่องบินไปเนี่ย ไปขึ้นศาลแค่ครึ่งชั่วโมงแล้วก็กลับ <laughs> นะครับ โดยหลักการไปศาลก็เป็นอย่างนั้นแหละนะ หลายคนอาจจะมองว่าแปลกๆ โห มาจากกรุงเทพมาศาลครึ่งชั่วโมง เอ่อ มาตั้งแต่เช้านะครับ ไปนั่ง เก้าโมงเนี่ย สมมติศาลลงมาศาลท่านมานั่งบัลลังก์นะครับ เก้าโมงครึ่งเนี่ย <coughs> ส่วนของผม เก้าโมงสิบห้า ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ศา อ่า ก็ขอศาลกลับบ้านนะครับ ศาลครับผมขอกลับ กลับเลยได้ไหมครับ เพราะว่าผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ จะให้นั่งต่อทำไมนะครับ จะให้นั่งทั้งวันก็คงไม่ใช่นะ ถอนเรียบร้อยแล้ว ศาลอนุญาตไหม ศาลก็อนุญาตนะครับ ขอกลับเลย ศาลก็ให้อ่ะ โอเค ก็กลับเลยนะครับ ไม่ได้เซ็นรายงานกระบวนพิจารณาวันนั้น เพราะว่ากลับเลยนะครับ ก็คงไม่ ศาลท่านก็คงไม่ว่าอะไรหรอกนะครับ อืม เพราะว่าจะให้นั่งอยู่ตลอดทั้งวันก็คงไม่ใช่อ่ะนะครับ มันเป็นการเปลี่ยนทนาย เราก็กลับเลย ก็เดินออกมากลับนะครับ แล้วถามว่าลุงพลป้าแตนเนี่ย ไม่มาดูแลผมเนี่ย ผมต้องน้อยใจอะไรไหม ไม่นะ ไม่ซีเรียสหรอกนะครับ เพราะว่าเขาต้องดูแลทนายใหม่มันเป็นเรื่องปกตินะครับ อย่าไปคิดมากนะ อาชีพเรา เรารู้นะครับว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรอะไรไม่ควรนะครับ จะมานั่งรับทำไมทนายเก่านะ มันไม่มีประโยชน์ เขาก็ต้องรับทนายใหม่นะครับ เออ ผมไปก็ไม่ ไม่ได้ซีเรียสหรอกนะครับ เพราะว่าเราก็ทนายอาชีพเขารู้อยู่แล้วว่าเขา เขาทนายอาชีพอะ เข้าใจไหมคำว่าทนายอาชีพ เขาก็รู้อยู่แล้วบทบาทนะครับ ว่าต้องทำอะไรบ้าง คุณ โอ เอ็ม จี สวัสดีครับ เขาก็รู้อยู่แล้วว่าไปแค่นั้นแหละนะครับ ไปวันนั้นจะมีอะไรบ้าง จะเจออะไรบ้าง ไปครึ่งชั่วโมงก็ต้องไปนะครับ เพราะไม่ไปเดี๋ยวศาลบอกว่า เอ้า ผมยังไม่อนุญาตให้ถอนเลย แล้วคุณไม่มา ถึงแม้จะมีทนายใหม่มาเนี่ย ก็ยังไม่รู้จะยังไงนะครับ อืม เราก็เกรงใจ เออ นั่นแหละนะครับ ก็ต้องไปนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาอืม อ่ะ มีใครสงสัยอะไรไหม อันนี้มีคนก็ถามมานะครับ ผมก็เลยตอบให้